เส้นนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ถามความรักแล้วไปดูเส้นชีวิตมันคืออะไรล่ะคะ อ่ะได้ความรักดูเส้นชีวิตได้อ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้คำถามดีอ่ะเดี๋ยวครูดูให้
เส้นใหญ่
เส้นความรักอะค่ะดูที่เส้นชีวิตได้ คือเส้นชีวิตอะเป็นส่วนรวมที่ดูได้ทุกอย่างเลย ว่าคนนี้จะฉลาดก็ได้ คนนี้จะรักครอบครัวก็ได้ คนนี้จะสุขภาพดีก็ได้ เส้นชีวิตเป็นส่วนรวมทุกอย่างเลยนะคะอ่ะถ้าเราถามเรื่องของความรักลองดูสิว่ามีเส้นอุปถัมภ์ตรงนี้ไหม เส้นคู่ที่อยู่อะสมมติว่าครูมีเส้นคู่40ตรงเนี้ยมีเส้นเกิดขึ้น นะคะ แล้วครูมีกากบาทตรงนี้เกิดขึ้น แปลว่าครูได้เลิกกับคู่ตอนอายุ20กว่า ถูกไหมคะ แล้วพอ40กว่าของครูเนี่ยครูเจอคู่ใหม่ที่ดีกว่าเดิม ถ้ามันเจอกากบาทจำไว้เลย เราต้องได้เลิกกับคู่ของเราใกล้ๆกับเส้นชีวิตเลย เลิกกันไปไม่สวยเลยนะ หน้าก็ไม่มองกัน ถ้าเลิกกันสวยๆอะค่ะ มันจะอยู่ตรงเส้นสมรสแล้วเป็นตัว V เป็นเส้นแยกกัน แยกกันเพราะความคิด แยกกันเพราะการงาน แต่ไม่ได้แยกกันเพราะเกลียดกัน นะคะ อันนี้ เดี๋ยวฝึกทายไปเรื่อยๆจะเก่ง จำไว้นะพอเราทายได้แม่นใช่ไหม10คนแม่นจดไว้เลยจ้าเส้นนี้แม่น แล้วต้องทายเส้นแม่นๆกันก่อนนะไอ้เส้นแม่นๆอย่าเพิ่งไปทายนะรู้ป่ะ เพราะ3ข้อแรกอะมันเป็นอ่ะเหมือนใครเล่น TikTok บ้างอะ
เล่นค่ะ
TikTok ของคุณเนี่ยมียอดคนขึ้นเยอะอย่าง
เยอะ
อ่ะถ้าเยอะแปลว่า5คลิปแรกของคุณเป็น5คลิปที่ส่งอิทธิพล คุณเล่นหมา มันส่งไปหาหมา คุณเต้นมันส่งไปหาคนเต้น คุณเล่นอะไรใน5คลิปแรกมันส่งไปหาคนแบบนั้น เห็นไหมคำถามแรกของลูกค้าเราอิทธิพลไหม อิทธิพลมากเลยนะคะ แต่เราจะไม่ค่อยถามนะแต่พี่จะทายก่อน เพราะพี่จำอย่าไปบอกมันว่าพี่จำได้แค่นี้ เดี๋ยวพี่ทายก่อน3ข้อ แล้วน้องค่อยถาม นักเรียนบอกว่าครู หนูอ่ะไม่จำได้เหมือนครูนะแต่หนูทายไปใครก็ร้องไห้ ใครก็บอกว่าแม่น หนูก็งงเหมือนกัน หนูก็จำในตำรานี่แหละมาพูด หนูก็ยังไม่ได้เก่งขนาดจำได้ทุกตัวนะ แต่หนูจำแบบนี้แหละ เขาบอกขนาดหมอดูนะ ขับรถไปจากนครปฐมไปดูดวงกับนักเรียนเอที่ปาจีนนะ เอบอกว่าทำไมนักเรียนต้องเยอะแยะทำไมขับไปหาเธอ เขาบอกเขาดูจาก Facebook Facebook คนอื่นไม่ทำงาน แต่ Facebook หนูทำงาน เขาเลยขับมา เป็นหมอดูยิปซีนะ
อืมอืม
หมอดูร้องไห้ โทรเล่าให้ฟังหมอดูร้องไห้มากเลย บอกทายแม่นมาก กูเพิ่งเรียนไม่ถึงเดือนเลย